น่าจะใช่นะ มันดอกหมากเม่า
ตามช่องใหญ่มานะผม
มา เราไปบลิ้วบลิ้วบลิ้ว บลิ้ว อุโบสถนะครับท่านตอนนี้อุโบสถก็กำลังเริ่มยิงหลังคาแล้วทุกท่านนะ หลังคาจะมี คล้ายๆเขาเรียกว่าแผ่นรูซิ่ง
ครับผมแผ่นรูซิ่ง
โอ้
เออ
งานไวมากเลย
เร็วเร็วนี้แล้วก็งามมันดีตรงกลางงาม
งามงาม
คือก่อนๆจะไม่มีทรงแบบนี้นะแต่ว่าเพิ่นประยุกต์
ทรงโค้งเนาะ
แม่น
คิดถึงลุงพลเลยนะ
กำลังมุงนะครับฝนก็ตกด้วยนะตกแบบปล่อยๆนะครับตกลินลิน นี่นะครับดูช่าง3คนนะครับอยู่ด้านบนนะ กำลังยิงอลูซิ่งนะครับอลูซิ่ง มาอัปเดตโบสถ์นะครับอัปเดตโบสถ์ส่วนลุงก็ประชุมนะครับ ประชุมเตรียมการ ก็คาดว่าอีกไม่นานเนาะลุงพันธุ์ อีกไม่นานใช่ไหม น่าจะแล้วเสร็จ เอาได้ยังกินนะ
ประมาณเดือน
โอ้โห บักเฟียงบ่
อืม
โอ้โหบักเฟียง
อืม
เด็ดสดสดเด็ดสดสด
เฟืองหวาน เฟืองหวาน ตอนมานอนวัดตอนนั้นอ่ะ ตอนที่มาไม่กินนกเฟืองเนี่ย มันลุกนะ เตี้ยด้วย
ฝาดวะเนี่ย
เฟืองหวาน
ไม่ฝาดใช่ไหม
บ่หา
ตะกี้เอาไปตำเนาะ
จำเดี๋ยวมันนอกเขาขักเขา อืม สุดยอดครับ
แก้ว นี่ครับทีมช่างเดี๋ยวดูเขาลำเลียงขึ้นนะครับผม
คือเป็นที่น่าสังเกตคือ แต่ก่อนไม่ได้โค้งคักแบบนี้นะ อันนี้มันใช้เหล็กทำนะจะรัดโค้งได้ง่าย แต่กลับเป็นไม้เนาะ
ใช่เป็นไม้สมัยตะกี้ ดูนะทีมช่างกำลังจะลำเลียงขึ้นด้านบนนะครับผม
ครับพี่การ ไปดีไปดีกำลังใจเด้อ
นี่นะครับ ส่วนระฆังก็ ลำเลียงขึ้นเรียบร้อยนะครับผมเมื่อเช้า เสร็จสิ้นภารกิจไปหนึ่งอย่าง สามชั้นนะครับ นั่งร้านสามชั้นเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับ สูงมาก บรรยากาศที่วัดนะ ฝนก็เริ่มตกนะครับ ฝนเริ่มตกเริ่มรินละ ฝนตกรินรินนะครับผม ก็ด้านบนก็เสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มุงด้านล่างนะครับ เป็นพักที่สองนะครับ พักแรกเสร็จแล้วเหลือพักสองกำลังมุงอยู่นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนู้นยังไม่ได้มุงเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว
ค่อยๆเลียมา ค่อยๆเลียมาเอา
ก็น่าจะใกล้เสร็จนะครับ ใกล้เสร็จ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ กับทีมช่างนะครับ เดี๋ยวพี่อนุวัฒน์จะแจ้ง แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการฉลองโบสถ์นะครับ ฉลองโบสถ์ ซึ่งตอนนี้ลุงก็ประชุมอยู่นะครับ ลุงก็ประชุมอยู่กับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ที่ในศาลา ที่เราเอาระฆังไปถวายพระอาจารย์นะครับ ตั้งแต่ทีแรกเนาะ อากาศร้อนนะครับ วันนี้ร้อนมาก แต่ว่าเรามาทำบุญนะครับ อิ่มบุญนะครับ อิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC ผู้ใหญ่ใจดีลุงพลป้าแตน น้องน้ำมนต์น้องโอมนะครับ เพราะว่าเป็นนี้เป็นวันเกิดมนต์โอม อ้าวนู่นนี่นู่นนี่ บรรยากาศที่วัดนะครับผม เราไปดู YouTube เราทำอะไรกันอยู่ นะครับลุงพลก็ประชุมอยู่นะประชุมอยู่ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ โอ้ มุมนี้ก็จะด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ทาสีนะครับ แล้วก็มุงอลูซิ่งนะครับ จะมุงจากด้านหลังมาก่อนนะครับ ด้านหน้าก็ยังไม่ได้มุงนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดต สถานการณ์ล่าสุดเนาะ ส่วนลุงก็ประชุมนะครับ ประชุมทีมงาน พ่อผู้ใหญ่คณะกรรมการหมู่บ้านเตรียมฉลองนะครับ มีงานน่าจะมีงานนะครับ งานใหญ่ มีมหรสพแน่นอนนะครับ ฉลองโบสถ์นี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่เป็นคลองส่งน้ำนะครับ ด้านข้างวัดเนี่ย คลองส่งน้ำ เดินไปหา FC เดินไปดู โอ้นี่ อยู่ใกล้น้ำโขงครับ น้ำจะเยอะนะครับแถวนี้ทำนา ปังกันเยอะทำนาปังกันเยอะช่วงนี้ยังไม่ปล่อยน้ำมานะครับ จะแห้งหน่อยถ้าปล่อยน้ำน้ำก็จะเต็มคลองนี้นะครับ สองฝั่งเลยยาวไปนู่นจนถึง เรียบฝั่งโขงไปนะครับผม มาอัปเดต สถานการณ์ล่าสุดก็รอติดตามนะว่าลุงพลจะพาไปไหนต่อนะครับสำหรับ ภารกิจวันนี้ซึ่งล่าสุด ลุงก็ยังประชุมอยู่นะครับกับ คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ที่ในศาลานะครับ ก็เดี๋ยวรอลุงมาชี้แจงอีกทีนึงว่ากำหนดการ งานฉลองโบสถ์ตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ จะเป็นอย่างไร มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฝาก อุดหนุนนะครับ สินค้าของบริษัทมนต์โอมทรัพย์ทุกตัวทุกผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้ลุงพลป้าแตนนะครับ 31 ตุลานี้อย่าลืมนะครับส่งใจไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆ สู้ไปด้วยกันนะครับ เราสู้มาด้วยกันตลอดระยะเวลาจะ 3 ปีแล้วนะครับผม คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ